สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พาชมบรรยากาศการขุดลอก คูคลอง รอบอ่างเก็บน้ำบ้านเพชร ภูเขียวชัยภูมินะคะ เป็นการขุดลอกคูคลอง ให้สามารถเก็บกัก ระดับน้ำได้เพิ่มเติมนะคะ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบ้านเพชรภูเขียวชัยภูมิค่ะ ดูบรรยากาศนะคะของอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรค่ะ ขณะนี้อุณหภูมินะคะ ติดบวก 37 องศาค่ะ กำลังทำการขุดลอกคูคลอง รอบๆอ่างเก็บน้ำบ้านเพชร เพื่อให้เป็นการ เพิ่มปริมาณการเก็บกักตุนน้ำเพิ่มเติมนะคะ เป็นการขุดลอกคูคลองหรือคูคลองหรืออ่าง เพราะว่าอ่างมันตื้นเขินค่ะ เนื่องจากมีดินมาอุดตันก็เลยต้องขุด อ่างหรือลอกอ่างให้มันลึกเพิ่ม สามารถเก็บน้ำได้กักตุนให้พอเพียงกับ เกษตรกรที่จะใช้น้ำในการเพาะปลูกค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เครื่องจักรกำลังทำงานนะคะ การขุดดินตรงนี้ก็เอาไปทำเป็นถนนค่ะ ดูบริเวณข้างๆเป็นการทำถนนนะคะ เพื่อให้เกิดการคมนาคมสะดวกสบายค่ะ นี่คือการทำงานของ เครื่องจักรกลทั้งแมคโคร รถดำค่ะ รถขุด รถน้ำมันด้วยนะคะ เป็นการ ทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบ้านเพชร ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ เป็นงบของกรมชลประทานค่ะ ของตัวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ที่มีการทำการขุดรูหรือคูคลองค่ะ อยู่ของกรมชลประทานนะคะ ที่ดูแลอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่างเก็บน้ำบ้านเพชร ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ บนท้องฟ้านะคะ ไม่มีก้อนเมฆเลยค่ะ ภายใต้อุณหภูมิติดบวกค่ะ 37 องศานะคะ อากาศร้อนค่ะ บริเวณต้นไม้บริเวณรอบๆแห้งเหี่ยวนะคะ บรรยากาศดูนะคะ บริเวณรอบๆสันเขื่อนคูคลองที่เป็นการเอาดินมาเทเป็นพื้นถนนค่ะ ต้นไม้ก็จะแห้งเกรียมค่ะ เพราะอากาศร้อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok บรพิษ2462 นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ love love love